ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า มาอีกแล้ววันนี้ลุงกับป้าส่วนมากินข้าวอีกแล้ววันนี้ <laughs> ส่วนกินแตะข้าวแล้วค่ะเนาะ <laughs> วันนี้ป้าได้หนึ่งปลาพี่น้อง หนึ่งปลากับตำแจ่ว ตำแจ่วใหญ่พี่น้องตำแจ่วใหญ่ มีแต่ข้าวจีมาพร้อมจ้านี่ข้าวจีค่ะข้าวจีแต่ข้าวจีมาพร้อม ค่ะผักมีหยังหลายค่ะมีผักกาดค่ะผักกาดหึ่นกับมะเขือเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีขนมตกท้ายค่ะ เคิ่นว่า ไอ้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวย่างเนาะค่ะข้าวเหนียวเผือกนะคะนี่นี่ค่ะเป็นนี่ค่ะ มาค่ะพี่น้องมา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 กินน้ำปลานี่ค่ะเบิ่งกินข้าวจีกันเป็นจั่งใดข้าวจีเนี่ยอืม ตัวนี่ก่อน อืม แซ่บหลายค่ะ ข้าวจีโรยเกลือ หาจังหนึ่งก็สิ กินยากในข้าวจีเนาะค่ะ อืม แซ่บค่ะ แจ่วมีสองแบบค่ะ <laughs> มีสองแบบ ลุงเราเฮ็ดงานค่ะลุงป้าได้กินข้าวผู้เดียว บักเขือบ้านเฮา เขือลาย เปิ้นนึ่งข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ ออกไปไสก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ออกไปยากค่ะ กินแล้วบ่ข้าวเช้าจ้าพี่น้อง กินข้าวผู้เดียว เหงาเนี่ย <coughs> แอบไปตลาดมื้อเช้าก็คนน้อยหน่อยค่ะ คนบ่ค่อยมี เขาเจ้าก็ กักตัวกันเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านไผบ้านมัน อยู่ดีมีแรงสุขสบายกันดีบ่คะ อืม ดีเลย หนึ่งปลานิ่นค่ะ เบื่อผัก ไม่ต้องกินข้าวหลาย กินแต่ กับ ถ้ากินข้าวคนเดียวมันก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะค่ะ อืม หาหมู่กินเนี่ยจั่งแซ่บค่ะ ก็มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะ อืม มะเขือแบบ คุยผักกับแจ่ว กินผักหลายๆนะคะมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ กินผักหลายๆ อืม อืม อายุหลายขึ้นก็กินข้าวบ่ได้หลายแล้วค่ะ กินเพราะว่าได้กินเนาะค่ะเนาะ อืม กำลังกายก็บ่ค่อยได้ออก อืมแซ่บค่ะ เอาไว้ค่ะ ว่าสิซีมอันนี้ให้เบิ่งหน่อยค่ะ ข้าวข้าวอันนี้ค่ะ มันเป็นตาแซ่บค่ะมันหมกนะคะเนาะคุณยายอืม ค่ะ เคยกินบ่คะนี่ ข้าวเหนียวย่างนี่ค่ะอืมอืม กินอันนึงอิ่มแซงเขาแล้วค่ะอืม จังไดก็ ฝากกดติดตามช่องลุงป้าพาปั่นด้วยนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณท่านที่การุณนำกำลังใจมาให้
กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะเนาะ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้ออยู่ดีมีแห้งกันเนาะค่ะเนาะ
ลุงป้าไม่มีอะไร
สวัสดีค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ